ฉันเคยสงสัยว่าทำไมต้นไผ่ถึงไม่หัก ทั้งๆ ที่ลมพัดแรงขนาดนั้น เคยเห็นไหม เวลาลมพัดแรงๆ กิ่งไม้ใหญ่ๆ หักโค่น แต่ไผ่กลับแค่เอนตัวโค้งงอตามแรงลม เหมือนใจคนเราเลยนะ บางทีชีวิตก็เหมือนลมพายุโหมกระหน่ำเข้ามา เราเจอเรื่องยาก เรื่องที่ทำให้เจ็บปวด เสียใจ เหมือนโดนลมพัดจนแทบจะล้ม วันนั้นฉันคุยกับคุณยาย คุณยายบอกว่า หนูเอ๋ย ไผ่มันไม่ได้แข็งทื่อ มันรู้จักผ่อนปรน ยืดหยุ่นไงล่ะ ถ้ามันแข็งขืน มันก็หักไปนานแล้ว คุณยายสอนว่า เวลาเจอปัญหา อย่าแข็งขืน อย่าดื้อดึง ลองปรับตัว โค้งงอตามสถานการณ์บ้างก็ได้ ไม่ต้องฝืนทุกอย่างไปหมด ปล่อยวางบ้างก็ได้ การที่เรายืดหยุ่นไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอนะ แต่แปลว่าเราฉลาด เราเข้าใจชีวิต เราพร้อมที่จะลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ เหมือนใบไผ่ที่ถึงแม้จะโดนลมพัดจนโค้งงอ แต่สุดท้ายก็กลับมาตั้งตรงได้อีกครั้ง จำไว้ว่าใจที่ยืดหยุ่นต่างหากที่จะพาเราผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ และเติบโตอย่างแข็งแกร่ง เหมือนต้นไผ่ที่ยืนหยัดอย่างสง่างามท่ามกลางสายลม